สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Money Channel นะครับ วันนี้เราจะมาทำการถอนในครั้งที่ 7 กันนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในส่วนของ Platinum VIP สูงสุดนะครับ กับรายได้วันละ 270 บาท เดี๋ยวเราไปทำการถอนเงินกันเลยครับ ให้เรากดคำว่าประวัติส่วนตัวครับ แล้วก็มากดกระเป๋าเงินของฉันนะครับ ตอนนี้นะครับของวันนี้มียอดอยู่ที่ 1,281 บาท เดี๋ยวเราจะทำการถอนกันให้หมดเลยนะครับ ให้กดถอนเงิน ทีนี้เราก็มาใส่ยอดเงินนะครับเข้าไป 1,281 บาทครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่านการถอนเงินของเรานะครับ แล้วก็กดส่งเลย ทีนี้ก็ทำการถอนเรียบร้อยนะครับ ยอดตรงนี้ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเงินเข้าตอนกี่โมงครับ อันนี้เรามาถอนตอน 10โมง54นะครับ มารอดูกันครับ และแล้วยอดเงินก็เข้ามาแล้วนะครับ ตอน1ทุ่ม17นาทียอด 1,281 บาท ปิดจ็อบครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจนะครับ สามารถสมัครได้โดยการสแกน QR Code หรือจากลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ